สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์วันนี้ยังคงนำเสนอเสด็จประพาสต้นในรัชกาลที่ห้าพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระนิพนธ์สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาดำรงราชานุภาพให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันต่อนะคะ จดหมายฉบับที่หกบ้านปากไห่วันที่หกสิงหาคมรัตนโกสินทร์ศกหนึ่งร้อยยี่สิบสามถึงพ่อประดิษฐ์ ความต่อไปว่า ฉันตามเสด็จมาในเรือลำพระที่นั่งตอนเช้าคลื่นราบได้ลมดีได้เห็นเรือเป็ดทะเลแล่นเสียดรวดเร็วดีกว่าเรือฉลอมจริงดังเขาว่า มาได้สักสองชั่วโมงพอพ้นปากน้ำแม่กลองมาตรงบ้านโรงกุ้งออกออกจะมีคลื่นเรือโยนแรงขึ้นทุกทีทุกทีมีคนที่ไปตามเสด็จด้วยกันเมาคลื่นลงหลายคน แต่ฉันมั่นใจว่าตัวเองคงไม่เมาเคยไปตามเสด็จทะเลมาถ้าจะนับเที่ยวก็แทบไม่ถ้วนไม่เคยเมาคลื่นกับใครง่ายๆแต่อย่างไรวันนี้ดูออกจะสวิงสวายใจคอไม่สู้ปกติแต่แข็งใจทำหน้าชื่นมาได้สักชั่วโมงหนึ่งคลื่นเจ้ากรรมก็หนักขึ้น ลงปลาย ฉันเองก็ล้มขอนกับเขาอีกคนหนึ่งข้าวต้มสี่กษัตริย์ห้ากษัตริย์อะไรที่ทรงทำในวันนี้รับพระราชทานไม่ไหวลงนอนแหมะอยู่หน้าเสาตอนศีรษะเรือ นึกน้อยใจนายมานพเห็นเพื่อนกันเมาคลื่นชอบแต่ว่าจะหาน้ำหาข้าวมาช่วยหยอดนี่กลับเอากล้องถ่ายรูปกันเล่นเห็นเป็นสนุก แต่จะตอบแทนอย่างไรเราก็เมาคลื่นเต็มทนต้องนิ่งนอนเฉยจนเรือแล่นใบเข้าปากน้ำท่าจีนจึงลุกโงเงขึ้นได้ หิวเหมือนไส้จะขาดเที่ยวค้นคว้าหาอะไรกินได้แต่ข้าวต้มซึ่งทรงพระกรุณาโปรดให้เก็บรักษาไว้พระราชทานชามหนึ่งนอกจากนั้นจะเป็นลูกหมากรากไม้อะไรไม่มีเหลือเพราะพวกที่เขาไม่เมาคลื่นว่ากันเสียชั้นหนึ่งแล้วเหลืออยู่เท่าใดพวกที่หายเมาคลื่นก่อนฉันยังช่วยกันซ้ำเสียหมดเพราะฉันออกมานอนแน่วอยู่ทางหัวเรือลุกไปไม่ทัน ที่ได้กินข้าวต้มชามหนึ่งก็เพราะรับสั่งให้รักษาไว้พระราชทานฉันโดยเฉพาะ ถ้าหาไม่ข้าวต้มชามนั้นก็คงจะพลอยสูญไปด้วย แต่อย่างไรก็ตามเถิดพอเข้าแม่น้ำได้นึกสาปส่งว่าขึ้นชื่อว่าเรือเป็ดทะเลถึงจะแล่นใบเสียดดีกว่านี้อีกสักเท่าใดเท่าใดก็เห็นจะไม่ยอมไปเรือเป็ดทะเลอีกแล้ว เสด็จมาถึงท่าจีนพอเวลาบ่ายแวะขึ้นซื้อเสบียงที่ตลาดบ้านท่าฉลอมแล้วเรือกระบวนใหญ่ยังมาไม่ถึงจึงไปพักทำครัวเย็นที่วัดโกรกกรากตัวฉันเองยังรู้สึกบอบช้ำเรื่องเมาคลื่นไม่หายนึกว่าถ้าได้อาบน้ำเสียสักทีเห็นจะสบายจึงขึ้นไปขอน้ำอาบบนกุฏิพระไปเห็นตุ่มน้ำตั้งเรียงกันอยู่บนนอกชานเป็นแถวเหมือนที่วัดประดู่เข้าใจว่าท่านเจ้าของกุฏิคงเป็นพระหมอน้ำมนต์ การก็จริงดังคาดพอฉันไปขออาบน้ำท่านก็เข้าใจว่าฉันจะไปขอรดน้ำมนต์ชี้มือให้ไปนั่งที่ข้างตุ่ม ฉันได้เคยเห็นเยี่ยงอย่างที่วัดประดู่มาแล้วจึงผลัดผ้าเข้าไปนั่งที่ข้างตุ่มทำท่าทางเอาอย่างตะขากปูที่ได้เคยเห็นมาแล้วท่านพระก็เอาขันมาตักน้ำเสกเป่ารดน้ำมนต์ให้ฉันนึกนึกในใจว่าน่าจะลองขากปูหรือดิ้นปัดปัดถวายพระสักทีแต่ก็มายั้งใจเห็นไม่ได้การบาปกรรม และถ้าคนแถวนี้มีคนรู้จักว่าฉันเป็นใครก็จะเกิดเสียชื่อขึ้นจะเลยเห็นกรรมทันตาแต่น้ำมนต์ของท่านองค์นี้ดีจริงตั้งแต่รดแล้วรู้สึกว่าโล่งใจหายเมาคลื่นสนิทดีทีเดียว วันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมเวลาเช้าเสด็จกระบวนต้นออกจากเมืองสมุทรสาครขึ้นไปตามลำน้ำไปพักทำครัวเช้าที่วัดบางปลาส่วนกระบวนเรือใหญ่ให้ตรงขึ้นไปจอดที่บ้านงิ้วรายแขวงเมืองนครชัยศรี ระยะทางวันนี้ไกลด้วยไม่มีอะไรสนุกด้วยที่สุดเมื่อเสด็จไปแวะทำครัวเย็นที่วัดตีนท่าก็เป็นวัดศาลารวนเรจนจะหักพังซ้ำถูกฝนถูกพายุจนกลางคืนจึงได้ออกเรือแจวคลำขึ้นมามืดมืด รอดตัวที่ได้น้ำขึ้นแจวตามน้ำขึ้นมาจนใกล้บ้านท่านา พบเรือไฟได้พ่วงต่อขึ้นมาถึงพลับพลาแรมเกือบห้าทุ่ม วันที่หนึ่งสิงหาคมเสด็จรถไฟไปประพาสพระปฐมเจดีย์ ทำครัวเช้าที่ลานพระเจ้าคุณสุนทรเทสาแกงไก่ดีพอใช้เพราะไก่พระปฐมเป็นที่เลื่องลืออยู่ด้วย แล้วลงเรือล่องมาประพาสที่พระประโทนมาพบมิวเซียมใหญ่ซึ่งโจทย์กันว่ามีอยู่นั้นคือท่านสมภารวัดพระประโทนเป็นผู้เก็บรวบรวมสะสมของโบราณที่ขุดได้ในแถวพระปฐมพระประโทนไว้มากแต่ข่าวว่าเก็บซุกซ่อนไม่ได้ยอมให้ผู้หนึ่งผู้ใดดูเป็นอันขาดครั้นเสด็จไปถึงไปถามถึงเรื่องของเก่าท่านสมภารก็ยินดีเชิญเข้าไปในกุฏิ แล้วยกหีบห่อของโบราณที่ได้สะสมไว้มาถวายให้ทอดพระเนตรและยอมให้ทรงเลือกแล้วแต่จะพอพระราชประสงค์ทรงเลือกได้เครื่องสำริดของโบราณคือพระพุทธรูปเป็นต้นซึ่งเป็นของแปลกดีหลายอย่าง ออกจากพระประโทนมาประทับทำครัวเย็นที่บ้านซึ่งพระยาเวียงในออกไปตั้งผสมม้าอยู่ที่ธรรมศาลาแล้วเสด็จกลับมาทางเรือถึงบ้านงิ้วรายเวลาสักสองทุ่ม วันที่สองสิงหาคมฉันล่วงหน้าขึ้นมาก่อนทราบว่า เสด็จแวะประพาสที่คลองภาษีแล้วเสด็จต่อมาถึงสองพี่น้องเวลาค่ำตามกำหนดเดิมกะว่าจะเสด็จถึงสองพี่น้องราวเวลาบ่ายสักสองโมงจะประพาสบ้านสองพี่น้องและบ้านบางลี่ในเย็นวันนั้นรุ่งขึ้นจะออกกระบวนจากสองพี่น้องแต่เช้าไปประทับแรมที่เมืองสุพรรณทีเดียว แต่เสด็จมาถึงเย็นเวลาไม่พอประพาสจึงต้องกะระยะทางแก้ใหม่คือวันที่สามเช้าประพาสบ้านสองพี่น้อง จะออกจากสองพี่น้องต่อเวลากลางวันจะไปถึงเมืองสุพรรณไม่ได้จะต้องจัดที่ประทับแรมกลางทางระหว่างสองพี่น้องกับเมืองสุพรรณอีกแห่งหนึ่ง รับสั่งให้กรมหลวงดำรงเสด็จไปเลือกและจัดที่สำหรับประทับแรม ฉันถูกมีหน้าที่ไปตามเสด็จกรมหลวงดำรงจึงได้ออกเรือล่วงหน้ามาแต่เช้ามืดกรมหลวงดำรงทรงเลือกเห็นที่วัดบางบัวทองเป็นที่สมควรดีตกลงจะให้จัดที่ประทับแรมที่หน้าวัดนั้น ฉันออกนึกหนักใจว่าเวลามีเพียงราวแปดชั่วโมงไม้ไล่ผู้คนและเครื่องมือก็ไม่มีจะทำอย่างไรกันจึงจะมีที่ประทับทันเสด็จฉันทูลถามกรมหลวงดำรงท่านรับสั่งว่ามีมากันเท่านี้ก็ลองดูว่าจะทำได้อย่างไร มีรับสั่งให้เรียกประชุมอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมกัน แล้วรับสั่งว่า วันนี้เจ้านายของเราจะเสด็จมาประทับแรมที่ตรงนี้เราจะต้องช่วยกันแผ้วถางและทำสะพานที่จอดเรือพระที่นั่งให้ทันเสร็จพวกแกและชาวบ้านแถวนี้ยังไม่ได้เคยรับเสด็จเลยและที่ยังไม่ได้เคยเห็นเจ้านายของแกเองก็มีเป็นอันมากให้กำนันผู้ใหญ่บ้านไปเที่ยวป่าร้องราษฎรในแถวนี้มาช่วยกันรับเสด็จพระเจ้าอยู่หัว มีมีดพระเครื่องมือให้เอามาด้วยช่วยกันทำรับเสด็จสักทีจะได้หรือไม่ พวกกำนันผู้ใหญ่บ้านพากันรับอาสาแข็งแรงต่างคนเที่ยวติดตามเรียกลูกบ้านและหาไม้ไล่มาทำการตามรับสั่งในสองชั่วโมงมีคนมาช่วยทำงานสักสามสี่ร้อยดูเต็มใจแข็งข้อที่จะทำการรับเสด็จด้วยกันทุกคนแม้แต่พวกผู้หญิงที่ไม่ได้ถูกขอแรงทำงานก็พากันมารับอาสาตั้งเตาหุงข้าวทำครัวเลี้ยงคนทำงาน ประเดี๋ยวมีคนเอาข้าวมาให้ประเดี๋ยวมีใครเอาปลามาเติมตลอดลงไปจนผักหญ้าหมากบุหรี่ก็มีผู้เอามาช่วยกรมหลวงดำรงจะขอใช้เงินค่าเสบียงอาหารให้ก็ไม่มีใครยอมรับว่าอยากจะช่วยกันรับเสด็จ พอบ่ายสี่โมงการแล้วเสร็จเลี้ยงกันเอิกกระเริกสนุกสนานราวกับงานไหว้พระอย่างใหญ่ใครได้เห็นแล้วจะต้องยินดีด้วยเห็นแล้วว่าไพร่ฟ้าข้าแผ่นดิน มีความสวามิภักดิ์ต่อพระเจ้าอยู่หัวเพียงไร ส่วนข้างทางที่เสด็จนั้นได้ยินว่าเสด็จไปประพาสข้างปลายคลองสองพี่น้องจะประพาสที่ใดบ้างหาทราบไม่ได้ความแต่ว่านายวงตะวันไปถูกหมากัดประพาสคลองสองพี่น้องแล้วเสด็จมาพักทำครัวเย็นที่วัดบางสาม เมื่อทำครัวอยู่นั้นพวกเราใครตกเบ็ดได้ปลาเทโพตัวหนึ่งทราบว่าแกงเทโพวันนั้นอร่อยนักแต่นายอัสดาวุธเคราะห์ร้ายไปตกร่องที่วัดบางสามฟกช้ำไปหน่อยหนึ่งเสด็จมาถึงที่ประทับวัดบางบัวทองเวลาประมาณสักสองทุ่ม วันที่สี่ เวลาเช้าออกกระบวนเรือไฟจูงขึ้นไปได้เพียงบางปลาม้าถึงที่น้ำตื้นต่อนั้นต้องแจวขึ้นไปจนถึงเมืองสุพรรณบุรี จอดเรือพระที่นั่งประทับที่สุขุมารามชื่อสุขุมารามที่เรียกกันเรียกตามได้ยินรับสั่งเห็นจะเป็นชื่อพระราชทานไม่ได้ยินพวกชาวสุพรรณเขาเรียกความจริงนั้นที่ตรงนั้นเป็นบ้านเดิมของเจ้าคุณสุขุม ญาติวงศ์ของท่านยังอยู่หลายคน ได้พากันมารับเสด็จเฝ้าแหนดูทรงพระกรุณามาก แต่คำอารามอารามเคยได้ยินแต่เป็นชื่อวัดนี่ทำไมจึงเอามาพระราชทานต่อท้ายชื่อบ้านเจ้าคุณสุขุม ข้อนี้ฉันยังตรองไม่เห็น เสด็จเมืองสุพรรณคราวนี้เป็นที่น่าเสียดายอยู่อย่างหนึ่งด้วยไม่ถูกฤดูเหมาะในเวลานี้น้ำแม่น้ำยังน้อยจะเที่ยวทางเรือก็ขัดข้องส่วนทางบกฝนก็ตกพอแผ่นดินเป็นหล่มเป็นโคลนจะไปไหนก็ยากเพราะฉะนั้นจึงเสด็จประพาสได้ที่ใกล้ๆในบริเวณเมือง ในวันที่สี่นั้นเสด็จไปประพาสเหนือน้ำประทับเสวยที่วัดแค วันที่ห้าเสด็จทอดพระเนตรที่ว่าการเมืองวัดมหาธาตุ หลักเมืองและวัดป่าเลไล เวลาบ่ายออกกระบวนล่องลงมาประทับแรมที่บางปลาม้าถึงยังวันอยู่จึงทรงเรือพระที่นั่งเล็กล่องลงมาประพาสข้างใต้ ประทับเสวยเย็นที่วัดบางยี่หน วันที่หกสิงหาคมเวลาเช้าออกเรือเสด็จในกระบวนใหญ่ เรือไฟจูงเข้าคลองบางปลาม้ามาทางคลองจระเข้เวลากลางวันถึงบ้านผักไห่จอดเรือประทับแรมที่บ้านหลวงวารีเวลาบ่ายทรงเรือเมของหลวงวารีขึ้นไปประพาสข้างเหนือน้ำ เสด็จกลับมาถึงพลับพลาแรมสักสองทุ่มการเสด็จคราวนี้เป็นที่เรียบร้อยมีความสุขสบายทั่วกันคือพระเจ้าอยู่หัวโดยเฉพาะเวลานี้นับว่าทรงสบายหายประชวรเป็นปกติแล้วได้ นายทรงอานุภาพ ค่ะคุณผู้ฟังคะติดตามรับฟังใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ได้ในช่วงเวลานี้นะคะช่วงเวลา เก้านาฬิกาถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณค่ะและย้อนหลังรับฟังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อมรินทร์เรดิโอ ดอท คอม นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันรัติมาลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ